ดีจ้า สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ดวงรายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ เปิดออกมาได้ราชาไม้เท้า ราชินีเหรียญเก้าเหรียญสำเร็จสมหวังดังใจและตามด้วยแปดดาบ ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วแต่สำหรับใครที่ยังมีอะไรติดค้างอันนี้ขอใช้คำว่าติดค้าง เดือนนี้ราหูย้ายดาวเสาร์ย้ายพระหัสบดีย้าย แต่บางคนเหมือนยังมีอะไรปิดกั้นปิดบัง แปดดาบ ถ้ามุมมองในเรื่องของไสยศาสตร์และสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือ ผีบังตา เส้นผมบังภูเขา ติดค้างสัญญา ติดสัจจะ ติดวาจา ติดสาบานบางคนลืมแก้บนรีบแก้รีบทำนะจ๊ะ อีกความหมายหนึ่งเนี่ย ชีวิตกำลังจะไปสู่ความสำเร็จความเจริญ กำลังจะรวย กำลังจะก้าวหน้า ลาภยศสรรเสริญกำลังจะมา แต่กลายเป็นว่าถูกปิดกั้น ต้องระวัง เพราะฉะนั้นไปแก้ซะ อีกความหมายหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นหมายถึงตัวเรา ตัวเราเนี่ย ปิดโอกาสตัวเอง จริงๆไพ่น่ะเจรจาต่อรองได้ ขอทำผลงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ไพ่ใบนี้พระราชาคือผู้บริหารมองการไกล กล้าคิดกล้าตัดสินใจและสำคัญคือเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะถ้าคนราศีเมษ ราศีธาตุไฟเนี่ย ราชาไม้เท้าน่ะเป็นไพ่ธาตุไฟ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ดูถูกตัวเอง ไม่กล้ากลัวไปหมดโอกาสมาตำแหน่งมาจะให้เลื่อนจะให้โตขึ้นจะให้เป็นผู้บริหารจะให้เป็นหัวหน้า แต่คนราศีเมษบอกว่าไม่เอาอ่ะกลัว กลัวอะไร กลัวทำไม ความกลัวเป็นการปิดกั้นตัวเอง จำไว้ว่าเมื่อชีวิตกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้า อย่าปฏิเสธโอกาส อย่าดูถูกตัวเอง อย่าสร้างข้อแม้สร้างข้อจำกัดสร้างข้อผูกมัดหนูก็อยากได้นะ แต่หนูก็อยากไปนะ แต่ แต่โน่นแต่นี่มีแต่ข้อแม้ อันนี้อาจารย์คงช่วยอะไรไม่ได้ เพราะอาจารย์เห็นลาภยศสรรเสริญ อาจารย์เห็นการเติบโตก้าวหน้าเป็นพระราชานั่งบัลลังก์ไม่ชอบ ชอบเป็นลูกน้องกระดอกตอกต่อย จริงๆธรรมชาติของราศีเมษคือราศีผู้นำ มีความกล้า มีความลุย มีความสู้ไม่กลัว แล้วไพ่การเงินก็เด่นซะเหลือเกินคุยแล้วได้เลื่อนขั้น คุยแล้วได้เลื่อนตำแหน่ง คุยแล้วได้เจรจาค้าขายทำสัญญาสำเร็จสมหวังดังใจ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท วาจาเป็นทรัพย์ใช้ปากในการต่อรอง แต่กลายเป็นว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าขอ จะขอเขาขึ้นเงินเดือนแต่ไม่กล้า อ่ะ สุดท้ายเงินเดือนเท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญรวยหรือไม่รวย สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ราศีเมษต้องย้อนกลับมาถามกับตัวเองว่าคุณกล้ามากแค่ไหน เพราะถ้าคุณกล้าคุณก็รวยได้ อย่างเงี้ย อยากจะขายนะอาจารย์แต่ไม่กล้า ก็ถ้าเธอไม่กล้าเปิดปาก เธอไม่กล้าพูดแล้วเธอจะได้ขายหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้านะคะ เงินมันจะได้ดีขึ้น แล้วสิ่งที่จะต้องเตือนเรื่องการเงินก็คืออย่าไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใคร สัญญาผูกมัดเนี่ยผูกรัดมัดตัวเองนะ อย่าไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใคร กล้าตัดสินใจกล้าปฏิเสธตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนอีกความหมายหนึ่งก็คือช่วงเนี้ยอย่ารีบร้อนสร้างหนี้สร้างสิน ในกรณีวาจาเป็นทรัพย์เนี่ยมันจะมีเรื่องของส่วนแบ่ง มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ บางคนได้กินเปล่า จับเสือมือเปล่า ได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์ บางคนได้มรดก ไพ่ใบนี้บางทีส่วนใหญ่อาจจะหมายถึงอสังหา คนที่เป็นนายหน้ากล้าเรียกนะ ขอสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ขอสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม กล้าที่จะเรียกนะ คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลน่ะ อย่าปิดกั้นตัวเอง ขอร้องจริงๆ แล้วก็อย่าเป็นคนข้อแม้เยอะ แค่นั้น ถ้าทำได้รวย แล้วก็ประสบความสำเร็จ ส่วนสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไปคิดเอาว่ามีหรือเปล่านะจ๊ะ ถ้ามีก็รีบไปแก้ซะ คิดอะไรไม่ออกนะ พิมพ์ Google นะคะ ถอนคำสาบานเคยไปสัญจะสัญญาอะไรที่ไหนไว้ไปถอนออกให้หมด มันจะได้ไม่ปิดกั้นตัวเอง ชีวิตในชาตินี้มันเป็นชาติใหม่แล้วนะคะ อ่ะ วัตถุมงคล พญานาค สัญลักษณ์ของงูกินหาง เป็นบ่วงนะคะ สะท้อนคุณไสย สะท้อนสิ่งไม่ดี ป้องกันผี ป้องกันภัย ใครเก็บเงินไม่ได้ ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี เสริมดวงความรัก รักใคร่กลมเกลียว กอดเกี่ยวกันไว้ เสน่หาอารมณ์นะ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ใครอยากได้ไว้เสริมดวงความรัก ไว้เสริมดวงการเงิน หรือแม้แต่ใครกลัวผีกลัวคุณไสยกลัวอะไรนะพกติดตัวพกใส่กระเป๋าตังไว้แล้วดี แคปหน้าจอแล้วทักมาว่าสนใจบูชาพญานาค พร้อมจัดส่งค่ะ แต่ย้ำว่าไม่มีเก็บปลายทาง ส่วนในเรื่องของความรัก <coughs> ความรักเป็นเรื่องเดียวที่อาจจะยังไม่มีความสุข คนโสดอาจารย์ยังมองว่าถ้าเรามีความสุขกับเงิน มีความสุขกับงาน มีความสุขกับชีวิตและสภาพแวดล้อมรอบตัว เลี้ยงนกเลี้ยงหมาอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้อะไรของเราไปแล้วเรามีความสุขมากกว่า บางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีใครเข้ามาก็ได้ ราศีเมษบางคนน่ะชอบตัดพ้อตัวเองว่าอาภัพรักอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้อาภัพรักหรอก แต่บางทีตัวเราเองอ่ะเป็นคนปิดกั้น มีแผลในใจ มีปมในใจ ไม่กล้าเปิดใจกับรักครั้งใหม่นะคะ สำหรับคนมีคู่มันจะมีอยู่สองกรณี ถูกจับจ้อง ถูกจับผิด ถูกเพ่งเล็งกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้ แฟนคอยจับผิด แฟนคอยจับจ้อง กับประเด็นที่สองก็คือแฟนไม่สนใจ ทำเราเหมือนคนไร้ค่า ไม่มีตัวตน เหมือนคนที่แบบล่องลอยอยู่ในอากาศมันดูไม่มีความสุขกับความรัก มันดูไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ เคล็ดลับของคนราศีเมษที่คุยมีคู่ก็คือต่างคนต่างอยู่แยกกันอยู่หรือแยกห้องนอนสักพักหนึ่งนะคะ ใคร นับถือแขกให้ขอพรพระแม่ลักษมี ใครเสริมดวงช่วงนี้ ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนตาบอด หรือโรงเรียนสอนคนตาบอดก็ได้ อาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ทำบุญกับเด็กกำพร้าในจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูย้าย อาจารย์ทำของอาจารย์ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ใครอยากทำบุญเสริมดวงก็ร่วมได้ตามจิตศรัทธา ที่เหลือไปแก้เอานะ เราไปติดไปค้างไปอะไรที่ไหนไปแก้เอง ทำพิธีเองจุดธูปบอกเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายสุขภาพ ระวังความเครียด ระวังไมเกรน เส้นเลือดในสมอง ปัญหาสายตา ช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดและระบบประสาท พาตัวเองไปเดินในสวน ไปเดินสวนสาธารณะ ไปเจอสภาพแวดล้อมไปสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยนะคะ เลขเด่นเลขมงคล แปดเก้าเก้าแปด ใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ ขอให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว เช็คดวงที่เพจส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ